เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา เพาะกบกันนะครับนอกฤดู แบบ มีเวลาน้อยนะครับหรือว่าแบบคนขี้เกียจนะครับ นี่นะ กบสีเหลืองทอง นี่ก็ล้างนะครับล้างบ่อ คือปล่อยน้ำออกนะครับ น้ำออกอะไรก็ อยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงเอาน้ำเก่าออกแล้วก็ฉีด นะครับลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ สักประมาณตีห้ากว่านะครับ เราก็เริ่มเปิดสปริงเกอร์เนาะ อันนี้เป็นการทดลองครับท่านผู้ชม อันนี้เอาแบบ รวบรัดเนาะ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาว อ่ะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยอย่างนี้นะครับอันนี้ประมาณตีห้านะครับ อ่าอันนี้เป็นการทดลองแบบวิธีใหม่ครั้งแรกนะครับประหยัดน้ำร่นระยะเวลา เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ผลไหมนะครับเป็นการทดลอง แต่เดี๋ยวเราก็ปล่อยตอนเช้าเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง พอเช้าแล้วเราก็จะเริ่ม ปิดนะครับปิดน้ำแล้ว ดู ก็ยังมีนะครับ ก็ถือว่า ก็ติดอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ แต่น่าจะไม่เยอะนะครับธรรมดาหน้าหนาวเป็นเรื่องธรรมดา นะครับได้มากได้น้อยก็ขอให้มันได้ก่อนนะครับเพราะอากาศมันเย็นเหมือนกัน นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ เอามาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียตัวไหนพร้อมแล้วนะครับให้ไปดูคลิปย้อนหลังเนาะ ให้ไปดูคลิปย้อนหลัง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ นะครับ ก็ท่านใด จะสอบถามข้อมูลหรือว่าจะแลกเปลี่ยนกัน นะครับก็ ยินดีครับคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเลยนะครับท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน นะครับก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ